สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกันหนึ่งเจ็ด Channel
อืม
นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวบอร์ดวิดพื้นกันนะครับ
นี่
นี่ครับ
เราสั่งซื้อมาจาก Shopee ใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้อันนึงแล้วก็จะมี
อ่าแล้วมันจะมีอะไรแถมมาบ้างครับ
ด้ามจับ
ดามจับ
เสียบเข้าไปอย่างนี้
อ่า
แล้วก็จะมีเป็นคู่มือ
คู่มือใช่ไหมครับ
เนี่ย
แล้วก็มีตัวกันลื่นมาให้อ่า
มีตัวกันลื่นให้เราเอามาแปะเอง
อ่า โอเค ซื้ออันนี้เราแปะแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เรามา
ครับ รีวิว
สาธิตใช่ไหมว่ามันเหมาะกับตัวน้องกันหรือเปล่าใช่ไหมครับ เผื่อเพื่อนๆใช่ไหมอยากจะเอาไปใช้ว่ามันเหมาะกับเด็กๆหรือเปล่าใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปเดี๋ยวไปดูกันเล ย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีใช้ใช่ไหมครับอ่ะมาลองดูสิเราใช้กันยังไง
ใช่ครับ ไป เราจะใช้อันนี้
ไอ้อะทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ใช้นี้
อ่ะ ลองทำดูสิ
ไงตึ๊ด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 
<laughs> ไอ้ที่ไหนแล้ว อันนั้นมัน TikTok สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้เราจะมารีวิวอะไร
รีวิวที่วิดพื้นครับ
ชีวิตพื้นใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมาลองดูว่ามันเหมาะกับเด็กหรือเปล่า ใช่ไหมความกว้างความอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็ความแข็งแรงใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวลองมารีวิวกันดูดีกว่า เพราะว่าดูแล้วค่อนข้างที่จะโอเคอยู่
แล้วแกะ เหมาะ
เพราะว่าเลือกไอ้ตรงด้ามจับลองจับด้ามจับดิ ด้ามจับ ถนัดมือไหม
สามารถทำอย่างนี้
อ่าฮะ
อย่างนี้ หรือว่าจะให้มันเป็น
อ่าฮะ อืม
อุ้ยแล้ว
เออ
ให้มันเป็นอย่างนี้
อ่าไอ้ตรงล็อกไอ้ตรงล็อกตรงสีอ่าอ๋ออ๋อรีวิว
ให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะอย่าง
อ๋ออ๋อเออแต่ว่ามือจับอันนี้ค่อนข้างดีนะจับไม่ไม่เขาเรียกอะไร
เหมือน
ไม่บาดมือ
คล้ายๆ เหมือนคล้ายๆของเล่นเนี่ย
ของเล่นเลย
ที่เหมือนเหมือนมันเป็นเกมมาให้จับสีเนี่ย
อือหือ
จับสีให้มันเหมือนกันเนี่ยตืด
อือหือ
แล้วเราก็ใส่เข้าไปตามเรา
อ๋อ อ่ะ แล้วรู้เปล่าภาษาอังกฤษนะอ่านว่าอะไรน่ะ มันสับด้านกันอยู่หนูต้องกลับด้านดิ
เดี๋ยว
อ๋อเนี่ย
ด้านนี้นี่
เรียนมาน้ำตาจะไหล อ่ะ ไหนดูดิโชว์ความเทพของภาษาดิ อ่ะ
ไม่รู้อะ
อ่ะลองพยายามดิลองพยายามเอาเร็วๆให้พี่ๆเขาดูว่า skill เราอ่ะมันขั้นเทพขนาดไหน อันแรกอันแรกสีแดงสีแดง อ่านว่าอะไร S H อะไรสะกดกัน
นี่
ดิ
S H R
shower
shower
ใช่ อ่านว่า shower
ไม่ใช่
ใช่ อ่านว่า shower
ไม่ใช่
แต่ว่าไอเนี่ยไอไอ shower อะ shower to shower ไอที่อาบน้ำอะ
โอ้ย
ใช่
ไม่ใช่
Shower ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เออ อันไหนอ่ะโชว์โชว์กล้องนี้
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรนี่ เดี๋ยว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 
อะไร
เดือน
อ๋อติดข้างใต้ไม่ให้มันเลื่อนกันเลื่อน
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนเขามีวิธีแปะให้ไหม
อืม อ่าไหนดูซิดูซิดูซิมีการรีวิวของก่อน
เดี๋ยว
ไหนดูซิเอา
นี่ไง
ไหนเออใช่กันลื่น
นี่ แปะมันแปะ
อ่าแปะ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  กันลื่นครับ
กันลื่นนะ
โอเค
ถ้าคนไหน
มาวิ่งเป็นเพื่อนหน่อย
ถ้าคนไหนเจอป้ายแบบ
ป้ายไหน
ไม่เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
เข้ามาเลยวิ่งออกไป
ป้ายอะไร
ไปที่จุด
นี่
ป้ายกัน
ป้ายกัน นี่ครับป้ายเดอะสเตชันมองเห็นไหม ยืนตากแดดไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนมืดแล้ว
มืดแล้ว ไฮโล เอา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  เร็ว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 ไหนเอากระดาษมาให้พ่อหน่อยดิมือพ่อไม่ว่างเลยวะ มือถือไอ้นี่ครับไลฟ์สดอยู่
เนี่ยด้าน
เอาวางวางไหนดู
ด้านหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
มันกลับหัว ไหนพ่อดูอ๋อนี่ท่า อ๋อว่าตำแหน่งสีอะไรได้กับอะไรได้ ตรงไหน
มีมือเดียวด้วยเหรอ
เออถูกขั้นเทพเรานิ้วเดียวก็พอแล้ว
<laughs> นิ้วหัก
เอาลองสิเสร็จแล้ว
ตัดตอนที่ด้วย
ไหนอ่าอ่านก่อนอ่านวิธีก่อน
ไม่ใช่
อ่านออกเปล่า
ไม่ใช่
มันเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่
นี่นะครับสั่งมาจากอเมริกานะครับ อเมริกา
โอเคเขาหันด้านนี้
ล้อเล่นนะ นี่ครับเรามาดูกันครับ เขาก็ให้คำอธิบายคู่มือมาด้วยนะครับว่าในแต่ละสีเนี่ยนะครับแล้วก็แต่ละ จุดนะครับที่มาร์กไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันได้ในส่วนไหนบ้างนะครับเอามา ลอง สีแดงเลยไหม สีแดงสีน้ำเงินสีอะไรดี
เอามีสี สีแดงสีอะไรอะเอาก็สีนึงอะ
สีหนึ่งสีอะไรก็ได้เอาเอาเลยหนูอยากได้สีไหน
อืม กันนะ
อืมลองเลย ท่านี้
คือได้ตรง
หน้าอก
หน้าอก
อืมเชด
กี่ทีดี
เอาสิสิบทีไง
เดี๋ยว
เอาเร็ว
ผมจะบอกเอา
เอาสิบที
ห้าที
สิบห้า สิบห้าลงไปสวยๆนับ
อืม เจ็ดสอง อ่า โอเค
เป็นไงครับ โดนไหม วิทย์ง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้นกว่าเดิม
มือมือจับดีไหม
ดีกว่าเดิมเนี่ยมัน
มือจับหนึบใช่ไหม ไม่ไม่บาดมือใช่ไหม เพราะบางรุ่นเนี่ยเห็นรีวิวกันคือบาดมือ มันจะเป็นแบบคมๆอ่ะแบบเป็นสากๆอ่ะ เอออ่ะ
อ๋อที่มันตุ่มๆ
ใช่เป็นตุ่มๆ อันนี้คือนุ่ม นุ่มนิ่ม
ต่อไปก็
อ่ะ ลองสิ
เอาอันนี้
อ่ะ ลองดูสิ อันนี้กว้างไปไหม อาจจะกว้างก็ได้ กว้าง กว้างมันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะทำยากอ่ะนะ
อืม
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 อืม อืม
สี่เออ
โอเคไหม
อันหลังถ้าจะเอาตรงหลังก็จะเอาตรงนี้
มั่วเปล่า
ใช่จริง
อืม อ่ะ ลอง เป็น อ่า
นี่จะไม่ออก นี่
เออ นั่นแหละ ลองดู
อันนี้สิบทีเดี๋ยวดู
ดูลงไปเออสิบที
หนึ่ง
ยาก อันนี้ยาก อ่า จับยาก ได้หลังแขน ใช่ไหม
สิบ
หลังแขนไหม ไม่ใช่หน้าอก
หลังแขนหลังแขน
เนาะ
เออ
นี่ดิ สีเขียวดิ สีเขียว
โอเค
อ่ะลองสีเขียวสิ
เดี๋ยวดูดิ
สีเขียวสีเขียวหลังแขน
สีเขียวจะได้ตรงนี้
แต่เอาเลย
ไม่ไม่
ก็ถูกแล้วอ่าหลังแขนเอาสิ
นี่สีเขียวนี่หลังแขน
เอาสิ
สามเดี๋ยวด้วย
ก็ไอ้ท่าสามเหลี่ยมนั่นไงที่หนูทำอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้ท่าเออ
เนี่ย
นั่นแหละ เออ นั่นแหละ สีเขียว เอาซับ ซับเข้าไป เออ นั่นแหละ ก็เหมือนท่าสามเหลี่ยมนั่นแหละ ที่หนูทำอ่ะ อ่า มันจะได้ หลังแขนใช่ไหมครับ เฮ้ย นี่โดนหลังแขนจริงเปล่า
อ่ะ
โง่ได้
รีบโอ้ย
โอ้ย ได้เรื่องอยู่ใช่ไหม
ต่อไปก็เอาอันนี้ดีกว่า
ไหน
ไม่มี ไม่มีอ่ะสีเขียวมีแค่นี้
อืม อืม
เอ้ยสีเขียวนี่สีเขียวนี่เนี่ย
อืม
เดี๋ยว
อ่ะ อ่ะ อันนั้นก็จะได้
ใช้ให้หมดอ่ะ
อ่า ใช้ให้หมด
หนึ่ง
โดนไหมช้าช้าช้าดูหน่อย โดนไหม โดนหลังแขนแล้วครับ นี่ครับ อืม โดนจริง
สามสี่
นี่ครับ ครบทุกจุดหรือยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ
ขาสีเหลืองกับสีแดง
อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวบอกเพื่อนๆด้วยนะว่ามันเหมาะขนาดมันเหมาะกับเด็กไหม
เดี๋ยว
หรือมันเหมาะกับผู้ใหญ่ มันพอทำได้ไหม
สีแดงกันทำไปยังอ่ะ
อ่ะ ลองสีแดงอีกทีหนึ่งอ่ะ
ไม่สีแดงกันทำไปยัง
ไม่รู้ ลองดูสิ อันนี้นะ
มันน่าจะยังไม่ได้ทำ
อ่ะลอง
ปั๊บเดี๋ยวด่วนสีแดงนี้ จะได้ตรงไหล หนึ่งสอง
ยาก
แปด หก เจ็ด แปด
โอเคได้เลย
สิบโอ้ย
ครบยัง ครบแล้วเหรอ
ขาดสีเหลืองอีก
ตาสีเหลืองอีกอ่ะเอาให้ครบเลยเอาให้ครบเลยเอาให้ครบเลย
แล้วก็สีแดงไม่หมดเลย สีแดงไม่หมดเลย
เอาให้ครบเลย เอา สีแดง shoulder
หนึ่ง สอง
ไหนดิ shoulder โดนเปล่าโอ้โดนเลยอ่ะช้าช้าช้า
โอ้ สิบโอ้
โอ้ยยึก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 
สีเหลืองอันสุดท้าย
อ่ะ
แล้ว
ลองดู
สีเหลืองอันสุดท้าย
อ่ะเดี๋ยว
รวด
เดี๋ยวสุดท้าย ดู ไหนนี่ไง นอกนี่ปะ
อันนี้กับอันนี้
ไม่มีแล้ว
นี่ไง
แล้วอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
อันนี้กับอันนี้นี่เขาฉีกอันนี้ไหม
เอาเดี๋ยว เอาดิ นี่ตามคู่มือเลยฮะ มา อ๋ออันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะฮะสั่งมาจาก
นี่สีน้ำเงิน
Shopee นะครับ
เอาอันนี้ก่อนดีกว่า
ก็เลือกดีๆนะครับดูเน้นตรงที่ด้ามจับนะครับมันจะมีเป็นแบบ
เนี่ย
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเออจับอย่างนั้นแหละจับอย่างนั้นหนูก็จะลงยากลูก อันนี้ได้อะไร
สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของท่าวิดพื้นหรือพุทอัพเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
อันสุดท้าย
จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ก็ได้แต่มีอุปกรณ์มันก็ดีซึ่งตัวนี้มันก็จะบอกเราว่าเล่นแล้วมันจะโดนตรงไหนใช่ไหมแล้วข้อสำคัญคือ มันจับง่ายใช่ไหมอ่ะลองทำดูไหมอ่ะเดี๋ยวให้น้องกันมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันเหมาะกับเด็กๆหรือเปล่า
เจ็ด แปด เก้าสิบโอ้
อ่ะครบยังครับ
ครบแล้วครับ
อ่ะไหนกระดานอ่ะเอาไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาเอาอ่ะหยิบขึ้นมาให้พี่ๆดูหน่อยสิ
หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ
เต็มเต็มอัน หน้าตาเป็นไงครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
แต่เขาก็จะแถมสติ๊กเกอร์มาให้อันนี้มาแปะ
อ่ะไหนไหนไหน อ่ะไหน อ่ะไหนยกใหม่ที่พออันนี้หน่อย อ่ะเห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อืมอืม
แล้วเขาก็จะแถมสติ๊กเกอร์ตรงนี้มาให้ด้วยมีที่กัน
อ่ะ อ่าใช่แถมสติ๊กเกอร์ในนี้ก็จะมีเป็นตัวบอร์ดใช่ไหมอันนี้เป็นรุ่นจริงๆมันมีรุ่นแบบว่าไอ้แบ่งครึ่งด้วยนะแต่พ่อดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าเป็นบอร์ดอันเดียวดีกว่าแล้วก็แถมมือจับมาให้สองอันใช่ไหมครับมือจับอันนี้เป็นไงจับง่ายไหมเจ็บมือไหม
ใช่ครับ จับง่ายไม่เจ็บ
พอทำต่อเนื่องแล้วเป็นไง่
แต อีกบางท่ามันก็จะแบบปวดๆอย่างนี้หน่อยมันเอาตัวลงไป
กดตรงไหน อ๋อ
แล้วมันดันข้อมือ
อ๋อแต่ว่าเออนุ่มดีไม่ต้องไปหาเขาเรียกอะไรนะอุปกรณ์มาพันละมันก็ เอออันนี้พ่อเน้นเลยตอนที่พ่อสั่งซื้อมาเนี่ยเพราะว่าดูแล้วมันกลัวจะบาดมือหนูไง แล้วสรุปให้ฟังหน่อยมันมันเหมาะกับกับเด็กไหม
เหมาะครับ
มันได้อยู่ไหม
ได้อยู่
ระหว่างหนูอ่าวิดพื้นธรรมดากับวิดพื้นด้วยด้วยไอ้
อันนี้ดีกว่า
ตัววิดพื้นอันเนี้ย ดีกว่าตรงไหน
ตรงที่แบบมันมีหลายรูปแบบ
แล้วมันมันง่ายขึ้น
มันง่ายขึ้น
แล้วโดนขึ้นไหมสำคัญคือ อ่าพอวิทย์ลงไปเนี่ยดันลงไปแล้วมันมันโดนมันโดนกล้ามเนื้อในจุดที่เราต้องการไหม
ใช่ครับมันโดนที่เราต้องการ
โดนโดนเยอะเยอะไหม
เยอะเยอะกว่าเดิม
ดันยากจริงๆมันโดนโดนมากกว่าไหม
เวลาจับจับมันก็จะจับแบบนี้ปกติเราจะอย่างนี้ใช้ดันแบบนี้ไง
อ่าคือมือเรามันจะไม่ค่อยมั่นคงเวลาเราอยู่กับพื้นถูกไหม
ใช่แล้วก็แค่ลงไปนิดเดียวแต่อันนี้มันในนี่
อืม อืม
เนี่ยมันจับนี้อยู่บนนี้มันจะได้ไม่ต้องในนี่เยอะมันจะได้ไม่สั่น
อืม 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 อ๋อ โอเคไหนลองดันพื้นปกติดิมันจะเป็นลักษณะไหนอ่ะดันพื้น ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ต้องใช้กระบอร์ดอ่ะ อ่ะมือเราจะเป็นลักษณะไหนแนวไหน
แล้วเราจะเป็น
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวนี้
บางทีมันก็จะไม่มั่นคงหรือระยะใช่ไหมมันก็จะไม่สม่ำเสมอใช่ไหมครับอืม
มันก็จะอย่างเงี้ย
โอเคเป็นไงผ่านไหม
ผ่าน
น้องกันให้ผ่านไหม
ผ่านห้าสิบเต็มสิบเลย
ให้กี่ดาว ให้ให้ให้
ให้ห้าเต็มห้า
เต็มห้าดาวเลยใช่ไหมโอเค แสดงว่าอ่านายกมาอีกทีนี้บอร์ดนี้ชัวร์
ตอนนี้
น้องกันรีวิว
กูด ลองการรีวิวให้
ให้ ให้กี่ดาวครับ
ให้ห้าดาวครับ
ให้ห้าดาวผ่านเย้โอเคถ้างั้นก็เราก็ใช้ฝึกต่อไปแล้วก็เอาไปบอกให้น้องๆเพื่อนๆได้ใช้กันเนาะที่โรงเรียนกับบ้าใช่ไหมครับเราลองมาแล้วคือ ผ่านอ้าวสำหรับวันนี้น้องกัน
ผ่าน ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะหา
จะหาของเล่นใหม่ๆมา
เอ่อหาอะไรที่มันเกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ยมารีวิวให้ดูว่าดีไม่ดียังไงเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันใหม่ไปแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ